แมวแมวแมวไปไหน
เรื่องคาเฟ่แมว โอ้ อันนี้เป็นประเด็นที่เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์แสดงความเห็นกันเยอะเลย
อยู่ไหน
เอาของไบร์ทก็ได้ค่ะ
ฮะ
นี่ค่ะ
ไม่ไม่เป็นไรน้องดูไป
คาเฟ่แห่งหนึ่งเป็นคาเฟ่แมวสไตล์ญี่ปุ่นค่ะ เป็นผู้โพสต์แล้วก็เปิดเรื่องนี้ออกมา
นี่ คือคาเฟ่แมวเนี่ยมีหลายประเทศ
ใช่
ไม่รู้ในต่างประเทศมีไหม
ค่ะ
คือผู้บริโภคคือลูกค้าเข้ามาคาเฟ่แมวแล้วฟ้องร้านคาเฟ่แมวโดยสรุป
ค่ะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้น สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ข้อความที่ถูกเผยแพร่ออกมาก็คือทางร้านได้ยืนยันใช่ไหมมีการแจ้งกฎกับลูกค้าแล้ว
ว่าอาจจะถูกแมวกัดหรือแมวข่วนได้นะ
อันนี้มันทำได้ไหมน่าสนใจที่มาที่ไปเนี่ย สิบเอ็ด กุมภามีลูกค้ามาที่ร้านก็มีการแจ้งข้อตกลงรวมถึงอันนี้หลังเป็นคดีแล้วบอกเราก็ไม่รู้ข้อเท็จจริงมันต้องมีหลักฐานนะแต่เอาเป็นว่าบอกได้แจ้งแล้ว
ได้แจ้งแล้ว
จริงๆไม่ต้องแจ้งก็รู้ไหม
ว่าแมวอาจจะกัดหรือข่วนได้
อ่ะวันเดียวกันระหว่างที่โจทก์ใช้บริการอยู่ที่ชั้นสามซึ่งเป็นส่วนที่คาเฟ่ใช้เป็นห้องแมวโจทก์ได้เล่นกับแมวชื่อเรนะ
เรนะขึ้นไปบนกระโปรงของโจทก์แล้วก็มีการกัดกระโปรงของโจทก์เล่น
โจทก์นี่คือลูกค้า
ค่ะ
หลังจากนั้น
โจทก์ก็ใช้กระโปรงเล่นกับเรนะ แต่เกิดความผิดพลาดทำให้ถูกเรนะกัดที่กระโปรง
อืม
ทีนี้หลังจากที่ถูกแมวชื่อเรนะกัดโจทก์เดินลงมาที่ชั้นหนึ่งและแจ้งพนักงานว่าได้รับบาดเจ็บจากการถูกแมวกัด พนักงานก็เลยปฐมพยาบาลทันทีด้วยการทายาล้างแผล
ติดพลาสเตอร์ให้และแจ้งกับโจทก์ว่าแมวทุกตัวฉีดวัคซีนกันพิษสุนัขบ้าและวัคซีนอื่นอย่างครบถ้วนหลังจากปฐมพยาบาลเสร็จทางร้านระบุว่าโจทก์ลูกค้า
ได้ยืมผ้ากันเปื้อนของร้านเพื่อจะเอาขึ้นไปเล่นกับแมวที่ชั้นสามอีก
ก็หมายถึงขึ้นไปเล่นต่อ
ค่ะ
อีกห้าสิบนาทีหลังจากนั้นลงมาชั้นหนึ่งจ่ายเงินซึ่งร้านก็ได้ถามกับลูกค้าว่าถูกกัดมาหรือเปล่าลูกค้าบอกแมวอาจจะคิดว่ากระโปรงคือทิชชู่จึงกัดก็ชำระค่าบริการออกจากร้านมันก็จบดูจะไม่มีปัญหาแต่ในวันเดียวกันห้าโมงเย็น
โจทก์โทรเข้ามาที่ร้านค่ะ แล้วก็ถามว่าแมวเนี่ยได้ฉีดวัคซีนใช่ไหม มีใบรับรองการฉีดวัคซีนหรือไม่ ฝั่งร้านก็เลยตอบไปว่ามีฉีดวัคซีนแล้วก็มีใบรับรอง
อืม
หลังจากนั้นรุ่งขึ้น สิบสอง กุมภาค่ะ ประมาณสักทุ่ม สิบหก นาที โจทก์เนี่ยส่งข้อความผ่านทางแอปพลิเคชัน Instagram มาที่กล่องข้อความก็คือ ดี เอ็ม มาที่ ไอ จี ของ ทางร้านค่ะ
Direct Message อะ แล้วให้ตอบกลับภายใน
หนึ่งวัน
แต่ไม่ได้ตอบกลับเพราะไม่ได้ตั้งค่าการแจ้งเตือนของ ไอ จี ก็เลยถูกตำหนิว่าไม่รับผิดชอบแล้วพอ สิบแปด กุมภาพันธ์อีกหกวันต่อมา
ตำรวจโทรมาที่ร้านค่ะ แจ้งว่าฝั่งโจทก์ต้องการดำเนินคดีกับทางร้าน โดยโจทก์แจ้งกับตำรวจว่าเจ้าของร้านไม่ตอบกลับข้อความใน ไอ จี แล้วก็ข้อความใน Facebook รวมถึงที่มีการโทรติดต่อมาที่ร้าน แต่ก็ถูกร้านละเลย
ร้านยืนยันว่าติดต่อมาที่ Direct Message ที่ ไอ จี ที่เดียว
แล้วก็ที่โทรเข้ามาก็คือโทรมาวันเกิดเหตุเลย สิบเอ็ด กุมภาครั้งเดียว
เอาทั้งนี้ทั้งนั้นปรากฏว่าเอาเป็นว่าเรื่องนี้
ตำรวจก็แจ้งร้านนะคะ บอกว่าให้มาที่สถานีตำรวจ สิบแปด กุมภาแต่เนื่องจากร้านไม่สะดวกจะไปพบตำรวจในวันและเวลาดังกล่าว
อืม
เพราะว่ามันเป็นวันที่ร้านลูกค้าเยอะที่สุดก็เลยไม่ได้ออกไปพบ แต่ได้แจ้งตำรวจไปว่าตำรวจเนี่ยมาที่ร้านได้เลยนะคะ เพราะร้านกับโรงพักเนี่ยมันห่างกันแค่ สองร้อยสี่สิบ เมตร
ไอ้ภาพเองต้องเบลอมากกว่านี้เพิ่มเติมนิดหน่อย
ค่ะ
เอาเป็นว่าสุดท้าย
ก็ปรากฏว่าตำรวจก็ไม่ได้มาที่ร้านนะคะ แล้วร้านก็ไม่ได้ไปหาตำรวจ ก็เลยมีการติดต่อขอเบอร์โทรศัพท์กันเอาไว้แต่ทางร้านแจ้งว่าฝั่งลูกค้าก็คือฝั่งโจทก์ก็ปฏิเสธที่จะให้เบอร์
และ สุดท้าย
วางสายโทรศัพท์จากเจ้าหน้าที่ สิบแปด กุมภาปรากฏว่าร้านเข้าไปใน ไอ จี เพื่อที่จะอ่านข้อความของโจทก์แล้วก็รีบตอบข้อความของโจทก์แต่โจทก์ตอบกลับมาว่าไม่ต้องขอโทษแล้วมันสายไปแล้ว
สิบเอ็ดพฤษภาที่ผ่านมาได้หมายศาล ท่านผู้ชม
ค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวผมพยายามจะดูข้อความข้อหาสักนิดหนึ่ง ไหน ข้อหาอะไร
อืม
เอออันนี้เป็นกรณีศึกษาที่เอามาแนะนำผมให้เปิดคาเฟ่แมว เห็นไหม พลาดพลังขึ้นมาจะทำยังไง
อืม
อ่าน้องไบรท์
นี่ค่ะ ก็มีการ
ต่อมาร้านเอาวงจรปิดความยาวเจ็ดนาที ระบุเป็นภาพที่ดูเหมือนไม่น่าจะมีปัญหานะถ้าเราดูจากภาพนะ
ก็ดูเล่นกับแมวตามปกติเจ้าแมวส้มมันชื่อเรนะ
แมวส้ม
ก็อยู่บนตักเห็นไหมคะ
เขียวนะ
แล้วมันก็ซนก็คือกัดกระโปรงของลูกค้า แล้วลูกค้าก็หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายความน่ารักของมันนะคะ
อืม อืม
แต่ทีเนี้ยมันคงสนุกแบบต่อเนื่องอ่ะมันกัดกระโปรงแล้วมันสะบัดไปสะบัดมาทีเนี้ยฟันมันเคี้ยวมันนะคะ
อืม
ก็คงทะลุกระโปรงแล้วไปโดนขาของลูกค้าไงคะ
อืม
ลูกค้าก็เลยลุกขึ้นยืนเพื่อที่จะดูบาดแผลตรงเข่าข้างซ้าย เสร็จแล้วก็เดินไปบอกพนักงาน
ไหน อืม เนี่ยฮะ อืม
อืม
นั่นแหละ สุดท้าย มันก็เป็นกรณีศึกษาเราก็ไม่สามารถจะวินิจฉัยว่าใครถูกใครผิด
อืม
แต่เป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจเหมือนกัน กรณีแมวเนี่ยท่านผู้ชม
คือทางฝั่ง
ทั้งนี้ทั้งนั้น
ของโจทก์
เออ
ค่ะ ต้องการให้ศาลบังคับให้ทางร้านเนี่ยชำระค่าเสียหายรวม สองหมื่นห้าพัน บาท พร้อมกับดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี โดยระบุว่ามันคือค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลค่าเดินทางและค่าเสียเวลาค่ะ
อืม
สองหมื่นห้าพัน บาท
แต่ล่าสุด มีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก คนหนึ่งเดี๋ยวกำลังจะเช็คจากทางร้านสักนิดหนึ่งบอกคดีจบแล้ว เจ้าของร้านเอารายละเอียดมาเล่าให้ทุกคนเข้าใจ คือศาลนัดไกล่เกลี่ย และต่อมามีคำสั่งให้ร้านชนะคดี อันนี้เดี๋ยวรอการยืนยันสักนิดหน่อยนะท่านผู้ชม แต่นี่เห็นไหมพลาดพลั้งขึ้นมาทำยังไง
อืม
แมวนี่ยิ่งกว่าหมาอีกนะโอ้ยโทษยิ่งกว่าสุนัขอีกนะ
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะแมวเนี่ยสุนัขมันคือถ้าเราคุ้นเคยกับมันเราก็จะรู้
อืม
ว่ามันเป็นหมาไม่กัด แล้วก็สายพันธุ์ด้วยใช่ไหมแต่แมวเนี่ยมันมีเล็บด้วยไง
ค่ะ อืม มัน
อ่าน้องไบร์ทอยู่ดีๆกล้าเข้าไปเล่นกับแมวแบบเต็มที่ไหม
ถ้าเราไม่รู้จักมัน ยังไม่คุ้นเคย
กลัวมันฟ้อนเล็บไง
ค่ะ
ใช่ไหมนี่ อ่ะแล้วนางส้ม แมวส้มซะด้วยเห็นไหม
มันก็ดูซนมากค่ะ
อืมอ่ะ